こんにちは。
ว้าว
すごい。
すごい綺麗だねสวยมากๆเลยค่ะ
綺麗だね。
คือตอนนี้นะคะมากิก็อยู่ที่ Kagoshima วังนะคะ แต่มากิไม่ได้พาคุณผู้ชมและน้องอลิสะมาเที่ยวที่ทะเลนะคะ เพราะว่าน้ำในนี้เข้าไม่ได้มันหนาวค่ะ อากาศหนาวมาก แต่ มากิเนี่ยจะมาเอาใจน้องอลิสะสักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยความงาม อองเขียวนะ
うん。
温泉連れて行くから。
やったー。
行きたい
行きたかった。
行きたい
行きたかった、温泉。
行こうよ、行こう、行こう、行こう。
行く行く。早く行こう。
พาน้องอลิสะไปแล้วนะคะ
寒いからね。さあ。
ถ้ามาเมืองอิบูซึกินะ สถานที่ที่ห้ามพลาดและควรมาลองสักครั้งก็คืออิบูซึกิออนเซ็น ออนเซ็นที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นด้วย เพราะที่เนี่ยคือออนเซ็นทรายร้อนธรรมชาติหนึ่งเดียวในประเทศญี่ปุ่นเลย อธิบายง่ายๆคือ ด้านหนึ่งของเมืองอิบูซึกิเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟไคมง ซึ่งยังพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาอีกครับ แต่ใต้พื้นดินส่วนที่ลึกที่สุดมีแนวน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ถูกสะสมมานานหลายยุคอยู่ ดังนั้นเมื่อระดับน้ำใต้ดินและน้ำทะเลสัมผัสกับภูเขาไฟก็จะทำให้เกิดน้ำร้อนภายใต้พื้นทรายนั่นเองครับ และการนอนอบทรายเนี่ยเป็นที่คุ้นเคยในญี่ปุ่นมานานกว่า 300 ปีแล้วนะ นอกจากจะช่วยรักษาอาการป่วยตามร่างกายได้แล้ว ยังมีแร่ธาตุต่างๆจากภูเขาไฟที่ช่วยให้ผิวพรรณสวยงามยิ่งขึ้นด้วย อุณหภูมิของทรายนั้นเนี่ยมีความร้อนถึง 35 องศาเซลเซียสเลย ฉะนั้นการนอนอบทรายจึงต้องสวมชุดยูกะตะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทรายร้อนโดนผิวโดยตรง และอบได้ไม่เกิน 10 นาที เนื่องจากความร้อนอาจทำให้ผิวไหม้ได้ ส่วนผู้ที่ห้ามเข้าอบทรายเด็ดขาดเลย คือผู้ที่เพิ่งดื่มแอลกอฮอล์หญิงมีครรภ์หรือมีประจำเดือน และผู้ที่เป็นโรคหัวใจ โรคปอด เพราะอาจเป็นอันตรายได้นะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้มากิก็อยู่ในนี้แล้วนะคะ ในทะเลอบทรายนะคะคือแบบ แบบอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วรู้สึกว่า กำลังอะไรนะ มากิกำลังถูกขับพิษนะคะ พิษจากในร่างกายกำลังออกมาอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องถามอลิซาอลิซาโด
気持ちいい。สบายมาก
สบายมาก ชอบไหม
สบายมาก
ชอบไหม
ชอบชอบ ชอบชอบでもさ、もう暑いよね。
暑いよね。
もうちょっとじわじわ汗出てきた。
ねえ、やばいよね。
うん。気持ちいい。
อีกไม่กี่นาทีพวกเราก็จะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงกันแล้วนะคะ
ผลทางการแพทย์พบว่าการอบทรายร้อนแต่ละครั้งจะส่งผลดีต่อผิวหนังข้อต่ออัตราการเต้นของหัวใจความดันเลือดอุณหภูมิของร่างกายและน้ำหนักตัวด้วย ซึ่งมีการเจาะเลือดพิสูจน์ก่อนและหลังอบทรายร้อนปรากฏว่าหลังอบทรายร้อนสีของเลือดเปลี่ยนเป็นสีแดงสดขึ้นจริงๆครับ นับว่าเป็นวิธีการปรับสมดุลและล้างพิษให้แก่ร่างกายได้ดีจริงๆเลยครับและหลังจากอบทรายแล้วควรจะไปนอนแช่ในน้ำอุ่นและดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วเพื่อให้ร่างกายเราสดชื่นสบายใจด้วยนะครับ Kagoshima ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้เราไปทำความรู้จักกันครับใครที่ชื่นชอบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายผู้คนที่เป็นมิตรธรรมชาติที่บริสุทธิ์และชื่นชอบการแช่ออนเซ็นคงจะหลงเสน่ห์และตกหลุมรัก Kagoshima ได้ไม่ยากเรื่องแบบนี้คงต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าทริปหน้า Many Many Japan จะพาไปเดินเที่ยวชิลๆกันอยู่ที่จังหวัดฟุกุโอกะศูนย์กลางของเศรษฐกิจวัฒนธรรมและแฟชั่นและตระเวนชิมชิมชิมของอร่อยของขึ้นชื่อของฟุกุโอกะกันครับ วันนี้ขอส่งท้ายรายการด้วยการพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยในโตเกียวชิมกันกับขนมหวานแสนอร่อยที่สาวๆทั่วญี่ปุ่นเขาหลงรักหลงไหลเลยและร้านอาหารราคาประหยัดแต่แน่นไปด้วยคุณภาพบอกได้คำเดียวเลยครับว่าถ้ามาโตเกียวอ่ะห้ามพลาด
โตเกียวได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของรสชาติอาหาร และเป็นเมืองที่มีร้านอาหารรสเลิศรวมอยู่มากมายที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ มาเที่ยวโตเกียวในวันนี้เรามีร้านอร่อย2ร้าน2สไตล์ ที่แนะนำโดย2นางแบบสาวฝาแฝดเอริและเอมมามาแนะนำกันค่ะ ถนนโอโมเตซันโดชิบูย่าเป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านค้าแบรนด์เนมต่างๆ มากมาย ในทุกวันหยุดนะคะ ถนนเส้นนี้จะมีคนจำนวนมากมาเดินเที่ยวกัน เอริและเอมมาพาเรามาที่ Tower Record Cafe สถานที่สุดชิคที่หนุ่มสาวนิยมมานั่งฟังเพลง และทานอาหารกันแบบชิลๆค่ะ เพราะต้องการให้ลูกค้าได้เข้าถึงและฟังเพลงดีๆ หลากหลายสไตล์ จึงเกิดเป็นไอเดีย ฟังเพลงไปด้วยทานอาหารไปด้วย ซึ่งก็ถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก บวกกับบรรยากาศภายในร้านที่ตกแต่งแบบสบายๆทำให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายไปกับเสียงเพลง สิ่งที่ดึงดูดลูกค้าวัยหนุ่มสาวได้อีกอย่างหนึ่ง คืออาหารด้วยคุณภาพ รสชาติ และราคาที่ไม่แพง จึงทำให้ Tower Record Cafe เป็นจุดนัดพบของคนที่มาเที่ยวย่านนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มากิก็อยู่ที่ Tower Record Cafe นะคะ Tower Record นะคะ ก็เป็นที่ขายเพลงขายซีดีเนี่ยที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น แล้วก็เพื่อให้เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยอยากรู้จักเพลง มากขึ้นนะคะ เขาก็เลยทำคาเฟ่ขึ้นมาเป็น Tower Record Cafe เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะคะ เป็นที่พิเศษของที่นี่เลยนะคะ เป็นอาหารชุดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ คือแบบนี้ แล้วก็ของ นี่ก็จะเป็นแบบอาหารทะเล แล้วของมากิก็จะเป็นแบบเนื้อไก่นะคะแฮมเบอร์เกอร์ไก่หรือเปล่า ก็เป็นอาหารที่มี balance คือดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ผักของที่นี่นะคะ เป็นผักที่แบบรู้สึกว่า fresh มากๆอ่ะ โออิชิเนี่ย แล้วมากิจะบอกนะคะที่สำคัญนะคะ อาหารชุดนี้นะคะ เป็นอาหารที่ราคาถูกมากค่ะ เซตเนี่ยเท่านี้ มีทั้งซุป มีทั้งสลัด มีทั้งเนื้ออะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยราคาแค่ 700 เยนเอง ดีมากเลยที่เนี่ย อาหารอร่อยแล้วบรรยากาศก็ดีด้วย นั่งแบบสบายๆ ฟังเพลงไปด้วย <laughs> ทานไปด้วย ไซโคเดส <laughs> ไซโกนะเนี่ยโอ้ยชื่อเนี่ย
美味しい、美味しいって、タイ語でなんて言う？
ไทยก็ว่า อร่อยติอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs>
คนที่ชื่นชอบศิลปินอินดี้ทั้งในและต่างประเทศที่ Tower Record Cafe เขาก็มีซีดีเพลงประวัติภาพถ่ายของบรรดาศิลปินให้เลือกอ่านเลือกฟัง ถูกใจคนไหนก็สามารถเลือกซื้อกลับบ้านไปเป็นคอลเลกชันส่วนตัวได้เลยค่ะ
วันที่เป็นมีวันพิเศษเนี่ยเขาก็จะมีพวกดีเจนะคะ มาโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้เราค่ะ ให้เราได้สนุกสนานเพลิดเพลินอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ลองมานั่งจิบชาทานอาหาร ฟังเพลงที่นี่สักครั้ง แล้วคุณจะต้องกลับมาที่นี่อีกแน่ เพราะ Tower Record Cafe เป็นร้านที่ไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลง แต่มีอาหารอร่อยคุณภาพดีและราคาถูกบริการอีกด้วยค่ะ จากถนนโอโมเตซันโด เอมิลเอมมาชวนเรามาหาของหวานล้างปากกัน สองสาวบอกกับเราค่ะว่าที่โตเกียวนอกจากอาหารจะอร่อยล้ำแล้ว ขนมหวานก็ยังเป็นเลิศอีกด้วย ถึงแม้จะมีร้านอร่อยและของอร่อยกระจายอยู่ทั่วโตเกียว แต่ความโชคดีของคนโตเกียวและนักท่องเที่ยวก็คือ การที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ได้นำของอร่อยเหล่านั้นมารวมกัน ไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออย่างจุใจเลยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งของห้างไดมารูโตเกียว เป็นจุดรวมของอร่อย แต่ที่เราอยากแนะนำในวันนี้ค่ะ ก็คือชีสเค้กจากร้านโตเกียวบูโน่ด้วยวัตถุดิบชั้นดีและความใส่ใจในการผลิตทำให้ความอร่อยของชีสเค้กโตเกียวบูโน่ดังไปไกลถึงต่างประเทศ ชีสเค้กของโตเกียวบูโน่มีทั้งแบบปอนด์และแบบแท่งเพื่อสะดวกต่อการกิน แถมยังสามารถพกพาความอร่อยไปกินได้ทุกที่อีกด้วย ส่วนความหอมอร่อย และความนุ่มชุ่มฉ่ำของชีสเค้กได้มาจากโทคาจิกามองแบร์เนยแข็งที่ผลิตจากน้ำนมวัวชั้นดี จากโทคาจิฮอกไกโด
こんにちは。
こんにちは。ここから立ってる。
新しいタイプのチーズスティックケーキなんですけれども、召し上がってみていただけますか。
いいですか？
はい。こちらの真ん中に北海道のカマンベールチーズケーキを挟んでおります。
はい。はい。へえ。
とってもしっとりしたチーズケーキですので、どうぞ。食べやすくなっておりますんで、
はい。美味しそう。
はい。どうぞ召し上がってみてください。
ありがとうございます。
はい。
えー、ここがここの人気なお土産なんだね。
真ん中には本当に北海道のカマンベールチーズとクリームチーズでフィリングを作っていまして、で両側のスポンジで挟んでるんですね。でスポンジもしっとりきめ細やかにメレンゲを使って焼いておりますんで、とってもしっとり召し上がれると思いますので、どうぞ召し上がってみてください。
えー、美味しそう。
いただきます。
อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นชีสเค้กที่เป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะいただきます
食べやすい。
いかがですか？
美味しい。
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยคือแบบรสชาติของชีสนะครีมชีสที่อยู่ในตรงกลางเนี่ยแบบเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็ปังแป้งปังที่อยู่รอบๆเนี่ยนะก็แบบนุ่มมากคือแบบอร่อยจริงๆอ่ะนอกจากรสชีสนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีรสเนี่ยค่ะบลูเบอรี่ค่ะ คือขายที่ไดมารุโตเกียวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีรส
こちらがティラミスですね。
แล้วก็มีรสตรงนี้ค่ะทีรามิสุค่ะすごいなんかありがとうございました
とんでもないです。
ありがとうございました。
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะพูดภาษาไทยได้ด้วย
ぜひよろしく。
<laughs> ありがとうございます
ありがとうございます。
เห็นหน้าสาวๆแล้วคงการันตีความอร่อยของโตเกียวบูโนชีสเค้กได้นะคะว่าอร่อยจริงๆ นอกจากชีสเค้กแล้วขนมของที่ร้านก็ยังมีให้เลือกมากมาย ใครมาเที่ยวที่โตเกียวก็อย่าลืมมาที่ห้างไดมารู หรือถ้าไม่ได้มาที่ห้างไดมารู ก็สามารถหาซื้อเป็นของฝากได้ที่สนามบินนะคะ
อร่อยจัง
อร่อยจัง